สบายดีพี่น้องสบายดีสู้ขู่สู้คนสู้หม่องสู้บอล
แล้วมันดู
สบายดียามสวยๆพี่น้อง
อืม
ไปเถอะเฮ้ยสบายดีได้แล้ว
ใช้ชงแล้วป่ะ
ได้แล้วสบายดีป้าลุง
ทั้งจีทั้ง จู่มัน
หึคือได้เฮ็ด
สบายดีพี่น้อง ร้านเช้าเฮ็ดมาลาดไห้
โย่
น้องเคยไปลาดเอา
ให้น้องแอนจี้ไปลัดเอาพี่น้อง
<laughs> อยู่บ้านเพื่อนนั่นนะพู้นแหล้ว เออ
เจนนิเฟอร์ฝากมาให้
แล้วก็เฮ็ดไข่นะ งามงามเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงก
อืมแม่ดอกใหญ่เลยไป
บ้านเขาคือออกหลายแท้
ร้ายไปคุ้มมือ
ออกไปคู่มือได้คู่มือ
เออ
เขานะ
ไปมือละลบบ่ไปร้ายพุ่น
บ้านนายุงพี่น้องเนาะบ้านน้อง เจนนี่ไปอยู่บ้านน้ำ
อันนี้หนึ่ง ท่านในหนึ่งนี่
แฟนเพิ่น
ตัวนี้หนึ่ง
ไปอยู่บ้านผัวภาษาบ้านเฮาก็ได้
เอออยู่บ้านผัว
อยู่น้ำผัว
มันปิ้งมาให้ตัวนี้นั่น
อืมอืม
บ้านนายุงเนาะบ้าน
ตัวนี้สมมันนี่สมเฮ็ดปวก
ย่าน้องไข่นุ่ยพุ่นละ ย่าเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกับแอนจี้เออกับเจนนี่นะ
หญ้าเดียวกัน
ย่าเดียวกันเนาะสองไอ้น้อง
ลูกชายลอยอัน อันปานุยนะเอาลูกชายโก๊ก
อืมปะนุ่ยได้ลูกชายกก
อืม
หลานสาวได้ลูกชายหล่า
ลูกชายลูกชายล่ะ
ไปอยู่
มูลขอนทันตะวะ
ไปอยู่เฮือนเดียวกัน
แม่ยกมันด้วยก่อน
บ่แล้วมันก็เฮือนมันต่างหาก
เอาก็อยู่เฮือนแม่เดียวกันเอาแม่เดียวกันนี่ว่าได้ซะ
เออเอาแม่เดียวกัน
ลูกแม่
แม่แม่
เฮือน
เดียวกัน
ไปน่ะ
เขาก็อยู่เฮือนเขา
อ่าที่เท่า
แม่
ผัวมันได้เฮือนได้ซาน
ดอกใหญ่
ก็เลยลงอยู่พุ่น
ตัวได้สุกตัวได้ดิบ
ตัวนี้ทุกแล้วนี่
ปิ้งมันน่ะนะ
ปิ้งหรือหนึ่งนี่แหละหนึ่ง
หนึ่งบ่คือปิ้งท่านได้เบิ่งคือปิ้งแน่มันว่าเฮาสิปิ้งเฮาให้มันว่า
ไม่ปนแล้วคะแนนนะ ถือเลขขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อันนี้ทุบ อันนี้ทุบมันนี่
ได้เอาส่งให้ปัว
โอ
ส้มเฮ็ดป้วกอันนี้
ได้เบิร์ดทุกแนวร้านเช้าเพิ่น
ขอบใจหลายๆเนาะน้องเจนนี่พี่น้อง
อ่า อันนี้ทงนี่เฮ็ดไข่นี่ทง
เห็ดไข่ลวด
อยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไข่กับเฮ็ดละโงกซองไข่บ่
มันบอก
ปาดเถอะ
เห็ดไข่ลวดบอกมันบอกเออเห็ดละโงก
สามไข่ ว่าเฮ็ดไข่กระดอกใหญ่เลยนะ
จะมัน
อ
ในจู่มันื
งาม
ม บ้านเขาเจ้าออกลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกไปได้ไปหาตอนเช้าตอนแรงก็ได้บ่มีไผหานาเขานะ
อืม
เขาบ่ได้ไปเยื้องคือบ้านเฮา
มันก็พอไปเด้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อือ โอ้ยกูจะไปเด้ว่ากันไปง่ายนี่
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดละโงก
เฮาไปผู้เดียวมันว่าตื่นมาแล้วเฮาไป
แม่นเห็ดรวม
อันนี้สิเป็นเฮ็ดรวมพี่น้อง
อย่าเลิกกันเพียง
เฮ็ดรวมเฮ็ดละโงกเฮ็ด
เนี่ยเนาะ เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดดินเฮ็ด
หมากเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดหยังก็มีเบิด
ละโงกน้อยเด้
อย่าให้
โอ้
มาส่งให้ป้านุ้ยแน่แล้วก็มาพี่แน่ก็สิหลายเติบแล้ว
ได้แนวอยู่แนวกินแล้วก็ฝากมาให้แม่ใหญ่ฝากมาให้ละบ่าว
ทางขนมแน่
มาส่งพี่น้องเอ้ยเนาะมา
ขนมนี่ก็
กินเลย
เขาเจ้าบ่ให้เข้า
หนึ่ง เจ้าบ่ให้
ส่งมาแต่
มาส่งบอน
เข้าแล้วก็ไปลัดเอา
ด้าน
บอนยามอะไรเนาะบอนเพิ่นยามสามแยกสามแยก
อยู่บนเพิ่นยาม
แล้วก็มือ
ลงบ้านนาคำ
เฮ็ดละโงกเลยขาวตัวนี้ตัวนี้เหลือง
เอาขาว
หลายอยู่พอได้แกง
โอ้
เห็ดไข่และป่นแซ่บหอม
เสียบขนาดเลยแล้วเนี่ย
ไข่เฮ็ดละโงกมีปน แซ่บ เอากันเด้อให้แม่ยายเก็บบางอย่างก่อนจะให้แม่มันขึ้นล่าง
จะเสียเมนูได้นี่
ล่างนี่แหละ
โอ้ยให้วักแหวก
ล้าง
ล่างหนึ่งไว้บ่คือว่าแกงไว้
แต่
แกง โอ้ยแม่สิไปเอาแม่ไปเอากระซ้ำลงมาลง
มันจะตอกซะก่อนนะ ฉันอยากเดี๋ยวนี้ดอก
อันนี้ส้มเห็ดปวกพี่น้องเนี่ย
อืม
ส้มเห็ดปวก ตัวนี้สิเป็น
เป็นหนึ่งบ่ฮื้อสิเป็นปิ้งมันว่ามันสิหนึ่งมันว่า
เนี่ยเป็นหนึ่งเนาะ
หนึ่งแน่จี้แน่มันว่า
เนี่ยสิเป็นหนึ่งทุ่มเนี่ย
อย่าเป็นหนึ่งหั่นแหละ
โอ้ยพากันตกซะเด้อ สิเป็นหนึ่งแล้วหรือปิ้งนี่แหละ
ท่านได้ไข่เบิ่ง
เห็ดข่าบ่คือเห็ดไข่อันนี้
เฮ็ดไข่
อืม
เฮ็ดข้าก็มีแม่ใหญ่เอ้ยมันว่า เฮ็ดหยังก็มี
เอาถือเลขพี่น้องมื้อนี้เนาะ แซ่บแน่นอน อันนี้ก็เฮ็ดรวมเพิ่นเฮ็ดนาแหล่บ่คือเฮ็ดอิหยังอันนี้ เขาว่าเฮ็ดกอบ่สิมีบ่นะโคก
มีเบิดทั้งเฮ็ด
บ่มี
เฮ็ดกอบ่ออกตินะโคก
บ่มีมีแต่เฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากดอกนานา
น้ำหมากเนาะอันนี้เนาะ
แต่มันดอกน้าอยู่หก
เอา
หมาก
มันป่านา ป่าพอกหลาย
เอากินโตนก่อนจังนอนเจมี่
ต้นใหญ่ๆกินต้นจังนอนจังเฮ็ด
มันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยตะกี้คันแม่นว่าเปิดบ้านก็จะเก่าเนาะโอ้ยลงไปสู่เถอะนะลงไปสู่นางหาเนาะ
อืม
บ้านหญ้านางพุ่นแหละป่ากว้างทั้งน่ะเฮ็ดกหลาย อืมพากันล้างให้พี่น้องบัดนี้
เลือดมันสิเก็บ
ขูดเอามาพี่
อืมกูเลยลงพุ่น
แล้วข้างล่างใส่นี่
งามอีเลียดก่อน
เจ้าเราบอก
มาขูดย้อนพี่ติเจ มันสิเปื้อนบนนาง
เจ้าเราบอกกระโตก็ลงมา
งามเฮ็ดก่อนเนาะ
อืม
หาหลายแนวหมูก็ได้
ยังงามอยู่เห็ดกอ
แต่ว่ายังออกอยู่จังเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
มันออก
คนเฮาก็หยุดเนาะมันยัง
คนมันกำลังแดดแล้วมันก็เริ่มออกแล้วมันแห้งออกหลายแล้วบัด บนประชันออกพอออก
บ่ทันเขาเจ้า
บนตามสลามแล้วบัด
มันออกนะ
มันยัง
อืม
เอาคือตอนทำไปหากับเจนหั่นเด้
มันที่แห้งๆอันนี้มันก็ตามใบไม้นานา
อืม บ่มีแล้วบอลมึงเอานะ
บัด
บ่มีแล้วสลามใบตองนะ
เออมันก็
แปดเออเติร์ดน้ำเอาไปไปแล้ว
เออเออ
ตามมันแห้งแท้แคมตะพังอันนี้
มันออกยับลงเลยเลย
อืมออกบนได้นะแห้งหลายมันก็บ่ออก ได้ชุ่มหลายมันก็บ่ออก
อันนี้สิเป็นเห็ดกอพี่น้องเฮาไปใส่เบ็ดเฮาเก็บมาลองดูเนี่ย
เฮ็ดก็อัน
งาม จี้ป่นจี้หาดอกก็อิ่มซ้ำนี่หั่นน่ะงามงาม
อืม งามแท้ๆลองดู นี่
ให้ได้เพิ่นถอกใส่กันกับป่าพี่น้องใส่ของอันเดียวกันกับป่าหัวมันก็แตกแล้วเนาะ
อืม ถอกใส่ของเลยลองดูเถอะดอกน้ำทอแม่ก็บักงามๆนะ
เฮ็ดบ่ทันได้เปื่อยได้อิหยังจักนี้
โตโน่โตโน่ โตโน่เอาอันดอกน้ำเจ้านะมันงัดตีนมันละฮักมันบ่ค่อยเอา
อืม
อืม เพิ่นเอาบ่เป็น
อืมอันนี้ซุ่มเฮ็ดละโงกเฮ็ดอันนี้นะร้านสาวเอามาให้
นี่แหละสะอ่อนเฮ็ดไข่นี่เฮาน่ะ
โอ้ เนาะแต่สะอ่อน
ตัวนี้ตีนมันเปื่อยที่
อันนะ
ตัวมันเผาก็เผา
ไว้ปิ้ง
ปิ้งป่น
ดอกมันชี้ใหญ่ๆนะ
กับเฮ็ดก่อนี่ป่นก็แซ่บ
เออเฮ็ดกอก็เลือกไว้ปิ้งป่นใส่กับเฮ็ดไข่นะแม่ ไอ้สิแซ่บ
เอาไปถอกเขาเนี่ย
งาม คันคือแต่เก่าไปหาได้ไปกับดวงไปแต่เด็กๆผู้ใดไปหาเฮ็ดก็พี่ก็ไอ้เด้ไปตั้งแต่สี่โมงก็ยังบ่ทันเขาบ่ได้ทันได้ว่าสิ
อืม บ่ทันคันช่วงเฮ็ดออกคุ้มๆนั่นเนี่ยอันนี้มันอยากอันนั้นน่ะ
อืม มันเขาเยื่องเมื่อคืนเนาะ
อันนี้มันอยากอันนั้นแหละเขาเจ้าเขาเจ้า
เขานะ
เขาในเที่ยงคืนแล้วไปแล้ว
ก็สละใจ เขาเจ้าบ่มาหาแล้วมันก็ก็เลยเห็นนะ
อืม
มองกูเก็บกับบักดวงมื้อนั่นแล้วอันนี้นะ
โอ้
พ้นเดียวได้อันหาหกเจ็ดดอกนะ
โอ้ย
เออ
อ่ะ
สะอ่อนเด้
เอากับบักดวงมื้อนั้นก็หลายดอกแต่มันดอกบ่ใหญ่
โคนวางได้
แก้มนาบตัวนู้
เออโอ้ย
แก้มก็ไปสังไผนั่น
อืม
ก็ไปสังไผแก้มกกอันอิหยัง
คงยม
บ่ กกอิหยังอย่าคือกกโพธิ์ทะเลบ่คือกกอิหยังกก
ที่ว่าอะไรนี่
นภาดทรายหั่นเด้
เออ
กกอีเหลือง
กกอิหยังก็ฮ้อง
บ่กกอัน
กกอิหยัง
ดอกอีดอกทอง
เออกกดอกทองนั่น ใจมาอีกแล้ว
ทอง
เฮ้ยข้างอ่อนๆปันมาน้อยนะ
ปลาดุง
เฮ้ยเฮ้ย กินมือนั่น ยกเข้าไปยังผุนสามนิ้วสี่นิ้ว
ไปพาย่างก่อนบ่ทันรับดอก
โอ้ย ยังนอนแล้วบ่ ฮะ
ฮัลโหล
ตาน่ะอยากหลับแล้ว
นอนให้ยาพายางก่อน
ตาลอยแล้ว
ตาอยากหลับแล้ว
ตาอยากรับอยู่
พาขึ้นเปโลด
ขึ้นไปพายันหาอีกก่อน อยากล้าง
ขึ้นเปไปจังไห้บ่
ให้ได้คู่ใหม่แล้วเหรอบ่สำบายเศร้า
อืม เด็กคู่ใหม่เลยเลย
เป็นลูกอีกนี่
คิงเย็นแน่พัด
อืมนอน
เย็นแล้วมันอยากแอบเด็กน้อย
เมื่อวานนี่บ่ได้เป็นหยัง
ตึม อืม
นี่ค่อยๆอย่าเด้อลูกเด้อปลาลุงเสียนเด้อ
อืม
บ่ให้ดอกนำคนเก่ง
ปลาลุงเบิ่งได้นะ
นำคนฮู้
นานเด้อ
น่ะ
เฮ้ย
ห้องเอาเลย
ให้เว้านำ
เฮ้ย
ห้องเอา
บ่มีน้ำตาดอก
นี่เฮ็ดพอก็มี
ห้องเอา
ข้างอ้อเฮ้ยอยู่
เออเฮ็ดพอนังนะเนาะเฮ็ดพอก็ได้เฮ็ดพอนังนั่น
พอหนังบ่เนี่ย
ห้องเห็นไหน
พอผายไหม
เออพอผายบ่พอนังแหละแบบนี้
เอาลูกเอาลูก
ล้างเบิ่ง
เออนั่ง
ห้องเฮ้ย
หนังกันแบบนี้
ห้องเอาเอาลูกเอาลูก
ห้องเอา
ตามันหลับ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นอนหลับกลจัดสอด
นั่งนอน มันแอบ น้อยมันขี้เย็นกันนั่นนี่แล้วมันก็เปลี่ยน
อืม
เริ่มสิเศร้าแล้วนะ
สองสามมื้อก็พู้นแหล้วมันก็
ยิ่งเย็นแล้ว
เช้า เคยเห็นอยู่เด็กน้อยนั่น
ลืม
มันอยากถูกคน
อืมเห็ดละโงกคือน้อยแท้
อุ้ยเห็ดไข่นี่
น้อยแบบใหญ่
เห็ดไข่อันนี้พี่น้องเนี่ยว่าที่เธอ
นะ
เอาออกมาเบิดเด้อฮะจิ โอ้ยเนาะ
อันนี้ไข่ละโงก
เขามันบานแห้งที่ใหญ่แล้วเนี่ย ตีนก็ยาวแท้
จำนี่ก็มี
บ่แม่
ฮะ
มันคือยาวยาวตีนมันคือยาวแท้
เด็กดิ
มันดินงามดินทราย
เฮ้ยมันเกิดน้ำโพนบ่
งาม
ดินทรายคันตีนยาวนะ
ดินทราย
เออ
คันพ่นที่ตีนสัน
แบบว่าตีนโพ้นเก่า
อืม
ตีนโพ้นมันอันนั้น มันแปรมันนั่นน่ะ
งามแล้ว
ก็เลยดอกใหญ่
ที่แถวหน้าป้ามันหั้นแล้ว
ก็เลยดอกใหญ่เนาะ
หน้าปลาแตงพุ่นน่ะแล้วในแคม
อือหน้าเออแต่งมัน
อืม
โอ้ยเฮ็ดออกดีได้ไปนะ
อืม
อืมละโงกนะ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็ออกเลยเลย
มันเป็นดงเป็นโคกเนาะ
อยู่แถวนั้น มันเป็นโคกเป็นโซงมันเป็นเหล้าแบบว่า
สูงไม้พี่น้องไม้สูงสูง
ไม้อันนั่นนะ
ไม่ซาดไม่
ไม้พอกไม้สาด
ไม้ซาดไม้ลำดวนไม้อันนั้น
ลำดวน แม่นนั่นแหละ
ก็ไม้พอกเนาะ
อืมแม่น
อืมไม้พอก
มันมันเฮ็ดมาเกิดได้
งามอีหลี
บ้านนี้ผัด คนผัดเขาเจ้าบ่ค่อยหาเด้บ้านเขาเจ้าเนาะ
เออเขาเจ้าก็บอกคอยหาคือบ้านเฮา
หาเฉพาะบางคน
เออชนน้อยว่าซั่นซะเบิดบ้านนะ
เฮ็ดน่ะหลายกว่าคนบ้านเขาเจ้า
เบิดบ้านเขาเจ้าหาพอฮอดพอซาวหลังคาอยู่บ่
สิบเปอร์เซ็นต์คันฮอดได้
เออประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เบิด เบิดบ้านเขาเจ้านะส่วนหลายเขาเจ้า
ซื้อกิน
ซื้อกินพี่น้องบ้านเพิ่นเป็นบ้านคนมีเงินแน่เนาะมีฐานะแน่
คนหาเงิน
บัดบ้านเฮาน่ะเฮ็ดน่ะ
บ้านเฮานี่โอ้ยออกนำก็บ่ทันสิตำกัน
คนหลายกว่าเฮ็ดบ้านเฮา
เฮ็ดหยังขายก็ได้เขาบ้านเขานะ
พี่น้องเอ้ย แม่นหั้นแหละ
ปลูกหยังขายก็ได้
บ้านเฮาบ่ปานใด
นั่นแล้วไผกะบ่มีเงินเนาะ
บ้านเฮานะมันปลูกของเฮือนเด้
แม่น
มันปลูกกินบ้านเฮานะ
เขาเจ้าปลูกกินบ้านเฮา
อะ
เอาจักเพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดล่ะพี่น้อง
ของกินของอยากเป็นผักเป็นหญ้าบ่ได้ซื้อๆดอก
โอ้ ล้างเรียบร้อย งามขนาดนั้น ไข่ก็ปาดเถอะ
สิแบ่งไปให้นิทาเนี่ยจักหน่อย
เฮ็ดหยัง
ไข่เห็ดไข่ เห็ดแนวอื่นมันกินบ่ได้ดอก
อืม
เฮ็ดไข่จ้ะ
เห็ดไข่นาขาว
อืมลาเลยพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตาม
เห็ดไข่นาแหล่นั่นกินบ่ได้
ได้
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
หากินเบิด
สำบายด
กินเบิดแล้วเขามีหันยาเฮ้ย
ี